นะครับ ช่วงแรกๆ เฮาสิเป็นเห็ดหน้าขาวก่อนเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จักเห็ดหยังสิออกแน่ เฮาก็บ่ฮู้ล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้มา 2-3 มื้อครับ อ้าว บ่าวบันว่าพ้อแล้วครับ เห็ดหยังบ่าว
เห็ดผึ้งแดงครับ
โอ้ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกงามๆ อยู่ โอ้ แล้วบ่าวบันแล้วเจิมเห็ดผึ้งแดงเลย
มื้อนั้นก็แหกก่อนหมู่สิละ
มื้อนั้นแหกก่อนหมู่ติ
เกี้ยนหล่อน
เอา ไปครับ ลุ้นนำกันครับ
แหกก่อนเกี้ยนหล่อน
ครับ บรรยากาศก็ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไต้ไฟให้พี่น้องจักนิดจักหน่อย พอได้เห็นแจ้งๆ หู พอดีเฮาก็มาพ้อเห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ แต่ว่าจักสิเอาได้บ่ได้นะครับ เบิ่งดู เน่าครับ ดอกนี้เน่าครับ เอาบ่ได้ เบิ่งดอกอื่นดู เอาได้วะเนี่ย เบิ่งดอกนี้ เน่า ดอกสิได้อยู่ครับ ใส่ทาไปก่อน เน่าครับ เอาบ่ได้ครับ เป็นเชื้อซะ มาเบิ่งนี่อีกครับ เน่า ดอกนี้ได้บ่เนี่ย เออ ครับ เน่าหลายอยู่ครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งขาลายครับ หรือว่าผึ้งเลือดเหรอครับ สองดอกงามๆ เลย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พ้อๆกันอยู่โคกเห็ดนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าล่ะครับ <laughs> มื้อนี้ก็มากับบ่าวบันคือเก่าล่ะครับ แต่บ่าวบันลาวพุ้นครับ เก็บขึ้นไปทางพุ้นแล้ว เฮาก็สิตามลาวขึ้นไปพุ้นล่ะครับ นะครับ คือผลงานของเฮาสำหรับเช้านี้เนาะ ก็เป็นเห็ดผึ้งแดง แล้วก็เป็นเห็ดไอ้ผึ้งขาลายล่ะครับ ครับ แล้วก็เห็ดหน้าขาวแหน่นิดหน่อยครับ จังใดมื้อนี้ก็มาติดตามนำกันครับ มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับ หลังจากที่เฮาหยุดไปพักหนึ่งเนาะครับเนาะ หยุดไป 2-3 มื้อนี่แหละครับ เพราะว่าก็ไปซอยงานพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เอาละครับ มื้อนี้เฮาก็มาลุยโคกกัน มาเก็บเห็ดกันต่อไปครับผม ไปครับ ติดตามไปนำกันบัดเนี่ยว่าเฮาสิหมานส่ำใดครับ เห็ดผึ้งอีหยังล่ะนะครับ โอ้ เห็ดผึ้งไตไก่ครับ โอ้ มันโซะครับ มันถืกฝน บ่เอาหรอกครับ เอาไว้เป็นเชื้อครับ เห็ดผึ้งแดงครับ สวยงาม เห็ดผึ้งแดงอีกครับ นี่เห็ดนาแลนะครับนะ ผึ้งนกยูงครับ ดอกใหญ่เลย ดอกน้อย อันนี้ น้อย นะ นี่ครับ บ่าวบันมาพอดี เอาหาเบิ่งครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง แล้วดอกนี้อยากไปทางแก่เนี่ยครับ ดอกนี้ เบิ่ง บ่าวบันว่าใส่ได้อยู่ซั่น เอาไปก่อน <laughs> ได้บ่ได้ก็เอาไปก่อนล่ะครับ เพราะว่าหัวก็เริ่มต้นเนาะ ครับ ทิศไทยไปทางไหนวะ เนี่ยครับ อีก ดอกก็งามอยู่เด้อล่ะครับ ช่วงนี้ หาเบิ่งครับ มีอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงอีกครับ โอ้ เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกบักใหญ่เลย ที่ใช้หันหน้ามาดู เทียบกับหน้าดู หุ่น <laughs> เทียบกับหน้าที่ใช้ซ้ำกันเลยครับมึง <laughs> โอ้ เห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ สองดอก งามอยู่ครับนี่ ดอกน้อย นี่ครับ ดอกนี้มันแก่แล้ว เอาบ่ได้ครับ นี่ครับ ทิดชัยเราถามว่าหม่องเก่าผู้ใดซั่นน่ะ ทิดชัย ว่างหันเราเอาอยู่เนี่ยครับเนี่ย เราเอาบ่หมดเนี่ย ผมมาอีก ย่างมาฮอยเก่า ได้อีกสองดอกครับ ละตาคนบ่คือกันครับ บางเทื่อมันก็ย่างหลบมุมเนาะ
มันชื้นมันได้แล้ว แต่คือชื่อหลายก็ดีกัน
ก็อีกดอกหนึ่งแหละครับ เห็ดผึ้งแดง โอ้ ดอกนี้บักงามเลยครับ
ชื่อหลายบ่ดี
นะครับ เก็บอยู่นำข้างของบ่าวบันล่ะครับ ของบ่าวบันครับ มีแต่หมู่เดียวกันล่ะครับเนี่ย เราก็หาอยู่ อันนี้เราก็เฮ็ดช่องเรานะครับ ตอนเนี้ยเริ่มสิเฮ็ดช่องแล้ว จังใดก็ฝากติดตามเรานำล่ะครับ ช่องนี้หยังก็
บ่าวบันพาเลาะครับ
บ่าวบันพาเลาะครับเนี่ย
น้องใหม่อยู่
น้องใหม่ครับ กำลังสิหัดถ่ายคลิปครับ
ฝากติดตามมันด้วยนะครับ
นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เรานำครับ ไปนำกันคือเก่าล่ะ กับลูกจ้าง อิสระครับ ทีมงานเดียวกันครับ แต่ว่าก็อยากให้เราเฮ็ดคลิปนะครับ ไปครับ ลุ้นนำกันต่อไปเลยครับบัดนี้ เบิ่งครับ นกยูงครับบัดนี้ อีกดอกหนึ่ง เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ ดอกนี่ กลับบ้านเก่าแล้วครับ เอาบ่ได้ดอก อีกดอกหนึ่ง เลยรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว รุ่นนี้ เผลอๆ รับฮอดเบี้ยคนพิการนำพุ้นแล้วนะ <laughs> นะครับ บ่เอาแล้วครับ เอาไว้เป็นเชื้อครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ได้บ่ล่ะ สองสามดอกหันบ่ได้จักดอก ดอกนี้ได้อยู่ครับบัดเนี่ย ผึ้งแดงครับ พอแล้วครับ นกยูงน้อย หัวก็เกิด ครับ เห็นบ่ ดอกน้อยมันครับ บ่เอา ทรงสิหมานอยู่ตัวละครับ ฮอยคนย่างเหยียบแต่มื้อใดน้อเนี่ย จนแปรหมดแล้วครับ บ่เอาดอก นี่ครับ ดอกนี่งามบ่เนี่ย ดอกหนึ่งครับ น้อยๆ ผึ้งเหลืองครับ
ลูกจ้าง อิสระเราพ้อแล้วครับ ดอกเบ้อเร่อเลยครับ นี่ตาจะเอาดอกนมก่อนครับ
ครับ ดอกบักใหญ่เลย ครับ <laughs> เออ เอาได้ดอกใหญ่ ของบ่าวหวันได้ดอกใด โอ้ ดอกของบ่าวหวันดอกงามกว่าครับ ของเฮาดอกใหญ่อยู่ เห็ดก่อครับ มันมาพ้อเห็ดก่อแล้วครับ ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อ๋อ นกยูงใหญ่ เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ย ดอกนี่คือหมดสิทธิ์ครับ เบิ่งดอกนี่ดู โอ้ หมดสิทธิ์คือกันครับ <laughs> เอาบ่ได้ครับ เลยเป็นเชื้อ ดอกกำลังเกิดครับ ดอกน้อยๆ อยู่ ก็เห็ดผึ้งเหลืองครับบัดนี้ ดอกงามอยู่ครับ นะ อีกดอกหนึ่ง ถือว่าดอกงามอยู่ สวยงามครับ อีกดอกหนึ่งครับ หมู่เดียวกันว่าหั่นล่ะ ครับ หมู่หนึ่ง เห็ดผึ้งแดง งามอยู่ครับดอกเนี่ย เอา เบิ่งดอกใดเอาได้จั่งเอาครับ ดอกใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาละเนาะ เอาได้ ครับ เจอหมู่นี่ ไคแน่ เดี๋ยวอีกครับ เดี๋ยวมึง อู้ เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อู้ นี่ดอกน้อยครับ เอาดอกน้อยก่อน เบิ่งทางนี้ มีอีกสามดอก โอ้ ดอกใหญ่ครับ ดอกงามแล้วครับ มาพ้อหมู่นี่ก็มันเต็มกะต่าครับ พ้อผึ้งเหลืองอีกแล้วครับ ขาหักครับ ผึ้งเหลืองอีกครับ ดอกงามอยู่เด้อครับเนี่ย ครับ นี่อีกดอกหนึ่งงามๆ เต็มตาพอดีครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ครับ ดอกงามๆ เลย นี่อีกครับ ชุดหนึ่งบัดนะ ขึ้นมาสามอันแล้วครับ ดอกงามดีอยู่ครับ บ่เฒ่า บ่แก่ครับ มันท้องเหลืองงาม เต็มกระตาแล้วครับบัดนะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาก็หมานก็เป็นเห็ดผึ้งแดงแล้วครับ เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งเหลืองครับ อันนี้ดอกมันบานนะครับเนี่ย มันบ่ได้แก่เด้ ท้องกำลังเหลือง แกงแซ่บอยู่ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็หมานก็คือ หนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูง สอง เห็ดผึ้งเหลือง แล้วก็สาม เห็ดผึ้งแดงครับ มื้อนี้ได้เห็ดสามชนิดครับ ของเฮาก็ถือว่าเต็มตาแล้วครับ เนี่ยครับ ก็มีเห็ดงามๆ สามชนิดที่ผมว่านี่แหละครับเนี่ย ถือว่าเต็มตาครับ อันนี้ของบ่าวครับ เป็นไดของบ่าว
โอ้ย มันดอกน้อย มันมีแต่ดอกตูมครับ
โอ้โห
มันบ่บานนะ
ของบ่าวแล้วว่ามันมีแต่ดอกตูมเลยบ่เต็มตาซั่นครับ อันนี้ของผมมันดอกบานหลาย มันก็เลยเต็มตาว่าซั่น <laughs> เอ้า ของทิดชัยเด้อ
โอ้ย อยากอายไปบ่กล้ามาใกล้หมู่
โอ้ย ทิดชัยว่าอยากอายบ่กล้ามาใกล้หมู่ว่าซั่น มันได้หน่อยกว่าหมู่ติเดียวเนี่ยโอ้ย
ได้หน่อยกว่าหมู่
อย่ามาถ่อมตัวหลาย มานำกันก็ได้บ่ลื่นกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ บางคนอาจสิว่าการมาหาเห็ดนำกันคือบ่ได้ส่ำกันครับ การหาอยู่หากินมันหมานไผหมานมันเนาะครับเนาะ เอาละครับ มื้อนี้เฮาอาจสิหมานกว่าหมู่ มื้อหน้าก็จั่งมาลุ้นนำกันครับ ว่าผู้ใดสิเป็นคนหมานคนต่อไปครับผม
ถ้าเบิ่งของทิดชัยมื้อหน้าโลดครับ
ครับ ทิดชัยว่าหมังไว้มื้อหน้าครับ
หมังไว้มื้อหน้า
ของบ่าวบันก็รอลุ้นมื้อหน้านำกันครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ให้กำลังใจทั้งสามช่องเลยเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แพ้ แพ้ มื้อนี้แพ้คือเก่า